สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปตีลีกกันต่อนะครับ เมื่อกี้เข้าไปดูแวบๆแล้วใกล้ตกแรงแล้วเนาะ โอเค น่าเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตีต่อกันเลยดีกว่าเพื่อรักษาระดับกันไว้เนาะ โอเค ตัวก็รีมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็จัดปุ๊บ ก็เอาอินโดแรปเตอร์เนี่ยแหละกำลังหลักของพี่นะในการเก็บคะแนนช่วงนี้นะครับ โอเค มีอินโดแรปเตอร์ลงสนามแล้วอุ่นใจเนาะ โอเค โอเคครับ ตัวแรกเราไม่ได้แพ้ทางนะ แต่ของเขาพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง ป้องกันก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เขามี2แต้ม 2แต้มแล้วของเขาจะตีไหม จะยังไง เขาตีมา1นะ โอเค อย่างนี้เขาพอรู้แต้มเขาเนาะ โอเค เขาจะมีเหลืออีก1แต้ม เราก็ต้อง เปลี่ยนตัว เอากินพืชลงมาชนะทางเขาก่อน แล้วเราก็ชาร์จนะ เขาเอามาป้องกัน ตอนนี้เขายังคงมี2แต้มอยู่นะครับ2แต้มของเขาจะเปลี่ยนตัวหรือไม่ เขาไม่เปลี่ยนนะ เขาเก็บไปเลย2แต้มนะ เราก็ชาร์จ4เลย โอ้โห เขาเอาไปชาร์จเป็น5แต้ม แล้วจะ ตีสวนไหม ตีสวนเลยไหม เขาเก็บนะ เก็บถึง5แต้มเลยอะ แล้วก็ชาร์จ4โจมตี4ไปตามสูตร เขาป้องกัน3เข้าแค่1แต้มนะ แต่ก็ครึ่งหลอดเหมือนกัน ตอนนี้เขามี6แล้วนะครับ 6แต้มของเขาจะตีสวนหรือไม่ หรือจะเปลี่ยนตัว เดี๋ยวมาดูกัน เขาเปลี่ยนตัวนะ เหลือ5แต้ม แล้วเขาก็โจมตี5เลย ปัง นอนเลยเรา โอ้โห เอาแล้ว โอเค เดี๋ยวอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนตัวนะ เราสะสมมาถึง8แต้มแล้ว เปลี่ยนตัวนกลงมานะครับ แล้วก็โจมตีเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ต้อง ชาร์จ4ป้องกัน1ไป 2แต้มก็เพียงพอ ไปนอนนะ ไปนอนนะ โอ้โห ลงมาตีเลยอ่ะ กินพืชเขาลงสนามชนะทางเรานะ จะตีเลยหรือเปล่า มี4แต้ม ตีเลยก็ดี เขาตีมา1นะ โอเค อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เราก็ได้ตอดนะ ถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ตามสูตร ชาร์จ4 โจมตี4ไป โอเค เข้า2แต้ม ปัง เกือบเหมือนกัน โอเคครับ เขาสะสมมาเป็น5แต้ม 5แต้มของเขาจะ ตีไหม ถ้าตีขอให้ตีให้หมดนะ เขาโจมตีมา5นะครับ โอเค งี้เยี่ยมเลย ปัง นอนเลยเรา โอเค อินโดแรปเตอร์เราลงสนามมาอีกรอบนึง เดี๋ยวเราก็ตีแค่1พอเนาะ ตี1ป้องกัน3ชาร์จ4ไป1แต้มก็ เพียงพอ พลังโจมตีค่อนข้างสูงเลยนะ อินโดแรปเตอร์นะครับ ใครที่ยังไม่มีนี่แนะนำเลย เร่งทำให้มีเลย นะครับ แต่ก็ต้องดูตัวที่เหลือให้มัน เฉลี่ยเฉลี่ยเกลี่ยๆกันด้วยเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเด็ก เก่งไม่ทันนะ โอเค เราก็ใส่เลยถ้าไม่ตาย ไป เรียบร้อยละทีนี้ ไปย่องย่องไป แล้วก็โดดตะคุบฟับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับ รอบแรกของคลิปนี้เนาะ ได้สะสมแต้มขึ้นมาให้อุ่นใจนิดนึง เป็น 1,310 แต้มนะครับ โอเค แต่อันดับไม่เลื่อนนะ โอ้โห ไป หมุนของรับของรางวัลกัน ได้ อาหารนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ เอานก อินโดแรปเตอร์ แล้วก็กินพืช โอเค น่าจะพอไหว มีอินโดแรปเตอร์และอุ่นใจ อุ่นใจจริงๆนะ พลังโจมตีมันสูงมากนะครับ โอเค ตัวแรกเราไม่ได้แพ้ทางนะครับ เยี่ยม รอบนี้ เราก็ต้อง ป้องกันไว้ก่อน โอเค ของเขามี2แต้ม 2แต้มของเขา โจมตีเลยหรือเปล่า เขาเก็บเลยนะ เก็บไป2แต้ม แล้วก็ ชาร์จเลย เขามาป้องกัน1 แล้วก็ไปชาร์จ1 กลายเป็น3แต้ม 3แต้มของเขาจะ ตีไหม จะตีไหม ตีหรือเปล่า เก็บนะครับ โอเค อย่างนี้แล้วก็ชาร์จ4 ตอด1 ได้1แต้ม โอเค ปัง โอเค เกือบครึ่งหลอดเหมือนกัน เขาสะสมมาเป็น6แต้มแล้วนะ อยากให้เขาตีหมดเลย6แต้มนะ ไม่รู้เขาจะตีหรือเปล่านะครับ มา น่าจะโจมตี6นะ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่ง โอเค เขาโจมตีมา6นะครับ ปับปับปัง เรียบร้อย เรานอนก่อนเลย อินโดแรปเตอร์ลงสนามมา เดี๋ยวก็ต้อง จัดเลยโจมตีแค่1ป้องกัน3ชาร์จ4ไป1แต้มก็เพียงพอ ตบเดียว ตบครั้งเดียวก็เรียบร้อย โอเคครับ ตัวที่2ยังคงเป็นตัวกินเนื้อนะ ลงสนาม มี4แต้ม มี4แต้มแล้ว โจมตีไหม ไม่โจมตีนะ โอเค อย่างนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเจ้ากินพืชลงมานะครับ เพื่อมาตอดเขาหน่อย ชาร์จ4ต่อ3ไป เข้า1แต้มนะครับ สวนๆไปเลย คงจะงงนะครับ เอาตัวกินพืชแพ้ทางมาทำไม ตอนนี้เขามี6นะครับ มี6แล้ว เขาโจมตี6เลยนะครับ โอเค เยี่ยม ปัง เรียบร้อย แล้วนอน โอเค อินโดแรปเตอร์ลงสนามอีกรอบหนึ่ง ลงมาเพื่อจัดเลยนะ โจมตีแค่ครั้งเดียว ป้องกัน3ชาร์จ4ไป ปัง เรียบร้อย โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ อุ่นใจได้ เราชนะทางเขาอยู่ เขากินพืชนะ มี4 มี4แล้ว โจมตีมา4นะ เข้าเราแค่1 เจ็บนิดๆนะครับ โอเค ใส่เลยถ้าไม่ตาย 8 แต้ม ฟับ โอเค 8 แต้ม ฟับ ย่องไปอีกแล้ว แล้วก็ตังโดดตะคุบซะ เรียบร้อย โอ้โห 79,000 นะ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบ2นะครับ ของคลิปนี้ ได้สะสมแต้มเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง 1,340 คะแนนนะครับ อันดับไม่เลื่อนน่ะ โอ้โห ห่างอันดับถัดไปค่อนข้างเยอะนะ นึกว่าจะได้แพ็คแล้ว โอเค ได้เหรียญนะครับ เอ๊ะ มีตัวจะหนีเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บ DNA แดงกันก่อนดีกว่า 4 รอบ ปึ๊บ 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 โอเค รอบที่2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นะครับโค้ช19ก็เข้ามาเล่นกันเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่ก็เล่นทุกวันนะเพื่อเก็บ DNA แดงสะสมไปทีละ5แต้ม2แต้มบ้างอะไรก็ว่ากันไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค perfect ครับ สะสมไว้นะครับก็จะได้ไปซื้อตัวเนาะ จำพวก DNA แดงนะครับ ปึ๊บ โอเคเยี่ยม ตอนนี้พี่ DNA แดงถึง 2,000 แล้วนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคเยี่ยม นะครับ ปึ๊บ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 โอเค perfect นะครับ รอบที่3อันนี้เบื่อมากเลย เนี่ยเบื่อมากเลยกะจังหวะไม่ถูกปึ๊บปึ๊บ โอเค โต รอบที่4ปึ๊บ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 พลาดไปหน่อยนึงกดเร็วไปนิดนึง รอบสุดท้าย ปึ๊บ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 โอเคยังอยู่ในโซนสีเขียวนะครับก็จะได้ DNA แดงน่าจะ5นะครับ5เนาะ โอเคได้อีก5นะครับตอนนี้ DNA แดงพี่ 2,000 กว่าแล้วน่าจะได้ซื้อเจ้า Indoraptor ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปตีกันต่อดีกว่านะครับสะสมแต้มให้มันห่างๆกันนิดนึงปึ๊บ แล้วก็ต้องกินพืชเนาะ แล้วก็ตบท้ายด้วย Indoraptor โอเค ตัวแรกกับตัว2เนี่ยพี่จะพยายามจัดให้แบบว่า ถ้าสมมุติตัวแรกเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะ มันแพ้ทางนกใช่ไหมถ้าเขาเอานกมาจัดการอ่ะเราก็จะมีตัวกินพืชตัวที่2คอย support อยู่ โอเคมาชาร์จก่อน ของเขามี2เขาแพ้ทางเรานะจะตีสวนเลยหรือเปล่า ยังไงเขาเปลี่ยนตัวนะครับเอาครึ่งบกครึ่งน้ำชนกันแล้วเขาก็ตีเลยอ่ะปัง โดนไปครึ่งหลอดเหมือนกันเรา เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวกินพืชมาสังเวยชีวิต แล้วก็ชาร์จเลย เขามี2แต้ม 2แต้มของเขาจะ ตีหรือไม่ ไม่ตีนะ ไม่ตีอย่างนี้ก็ดีเลยแล้วก็ชาร์จ4โจมตี1ไป ไม่เข้านะเขาป้องกัน1นะ โอเคตอนนี้เขาสะสมมา4แต้มแล้วนะครับ4แต้มของเขาจะตีมาหมดไหม ถ้าตีขอให้ตีให้หมดโอเคเขาตี4แต้มนะครับ ครึ่งบกครึ่งน้ำเราลงสนามมาอีกรอบนึง เดี๋ยวก็จัดตัวนี้ก่อนปึ๊บ ตี4แต้ม แล้วก็ต้อง ป้องกัน3ชาร์จ1ไป4แต้มเต็มๆ ปังเรียบร้อย ตัวที่2กินพืชกินเนื้อเขาลงสนามนะครับ มี4ตีมาเลย ป้องกันไว้แล้ว ไม่ตีก็ได้ไม่ตีผมชาร์จมาต่อโอเคเขาตี4นะครับเข้าเราเข้า1ปัง โอเค อย่างนี้ เราก็จัดเลย ปึ๊บเหลือก็ชาร์จส่งต่อไป3แต้ม เต็มเต็มเหมือนกัน ตัวสุดท้ายเขาลงสนามนะครับ มี4แต้ม4แต้มแล้ว โจมตีมา4นะครับโอเค พระเอกของเราอินโดแรปเตอร์ลงสนามมาด้วยแต้ม6แต้มนะ จัดเลย ปึ๊บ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  ไป6แต้มไม่มีการป้องกันเลยปั๊บเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปอีก1รอบนะ ได้คะแนน 1,370 คะแนนนะโอเคอันดับไม่เลื่อนนะ โอเครับของรางวัลกันดีกว่า ได้ DNA ม่วง100นะครับโอเค เดี๋ยวก็น่าจะไว้เพียงเท่านี้นะคะแนนก็ทิ้งห่างพอสมควร ก็เกือบ200คะแนนเนาะ ไปจับไดโนเสาร์กันก่อนดีกว่า จะหนีอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บพลาดปึ๊บ พลาดไปหน่อยนึงโอเครอบ2ปึ๊บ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  รอบที่3นะครับ อันนี้อีกแล้ว โอเค อันนี้ ผิดอีกแล้วอันนี้ผิดทุกทีเลย โอ้ย รอบ4ปึ๊บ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 โอเค perfect รอบสุดท้าย ปึ๊บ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 โอเคอยู่ในโซนสีเขียวนะครับก็จะได้รับ DNA แดง5เนาะของเจ้าแรปเตอร์นะครับ โอเคเยี่ยมไม่หนีละนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมาเจอกันช่วงใกล้ๆจบลีกนะตอนนี้ก็อยู่อันดับ96นะครับด้วยคะแนน 1,370 คะแนนนะ ก็น่าเป็นห่วงนะครับจะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับถ้าเห็นท่าไม่ดีก็จะเข้ามาตีเนาะ แต่ถ้าโอเคแล้วก็จะปล่อยวางแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอช่วงเย็นครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2 นาทีนะ ลีกก็จะจบแล้วนะ พี่ก็ไม่ได้เข้ามาตีต่อนะครับ ก็ดูแล้ว ไม่น่าตกนะ ก็ น่าจะไหวอยู่ คงไม่มีใครแซงแล้วภายใน 2 นาทีนี้นะ โอเค ก็คะแนนทิ้งห่างพอสมควรต้องตีหลายรอบถึงจะแซงพี่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูของรางวัลที่เราจะได้กันดีกว่านะครับ อันดับแรกเราก็จะได้เจ้า EINIOSAURUS เจ้าตัวนี้เลย แล้วก็ได้เงินเขียวหรือ DNA ม่วงนะครับ อันที่ 2 ก็เงินเขียวหรือ DNA ม่วง และสุดท้ายก็จะได้ เหรียญอาหารเงินเขียวหรือ DNA ม่วงนะครับ แล้วก็จะได้เจ้าการ์ดนี้นะครับการ์ดเจ้า EINIOSAURUS นะครับ เป็นการ์ด legend ระดับ 2 นะ กินพืช โอเค ได้แน่นอนตามสถิติ ที่ผ่านมาแล้วไม่น่าจะตกนะ โอเคสำหรับใครที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันก็มีลีก มาให้ตีกันใหม่ อันดับ 1 นี่ก็ไปไกลแล้ว 2,000 กว่าคะแนน ไม่ไหว นะครับ เอาแค่พอได้พอ นะ โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้า EINIOSAURUS นี่มันเก่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง เอาไปฟักดูแล้วก็ดูค่า status ของมันเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เหลือเวลา ครึ่งนาทีนะ ก็จะได้แล้ว ลีกนี้ถามว่าตึงไหม ตั้งแต่พี่ได้ตัวแดงมา เจ้าโมโนสเตโกท็อป7ตัวแล้วก็ อินโดแรปเตอร์5ตัวมานี่ ลีกค่อนข้างจะตีง่ายแล้วนะ โอเค ใครที่ยังไม่ได้ปั้นตัวแดงก็ปั้นได้เลยเนาะ โอเค เหลือ 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเคนี่สวยงามนะครับ เยี่ยมได้เงินเขียว 500แต่เห็นเหรียญมาไกลๆเลย ไม่อยากได้เหรียญเลย โอเค แล้วก็สุดท้ายเจ้า EINIOSAURUS นะครับ นี่ได้มาแล้ว ได้แต้ม JW อีก 1,300 แล้วก็ปลดล็อกนะครับ นี่ต่อไปก็ใช้ DNA ม่วงซื้อได้แล้วนะครับ เยี่ยมเลย เดี๋ยวเอาไปฟักเลยดีกว่า นะ ไม่รู้แคปซูลจะว่างหรือเปล่า นี่เรามาดูค่า status ของมันกันนะครับ ค่าพลังชีวิตก็อยู่ที่ 3,749 ค่าพลังโจมตี 444 ก็น่าจะต้องเป็นตัวแท้งนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเคแคปซูลว่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชาร์จกันเลย เอ้ยไปฟักกันเลยนะครับ ก็น่าจะใช้เวลา 7 วันเนาะ นี่โอเค เจอแล้ว ไปฟักเลยปึ๊บ โอเค ตอนนี้พี่ก็จะพยายามปั้นตัวเด็กๆให้มาเก่งเทียบเคียงกับ DNA แดงทั้ง 2 ตัวแล้วนะ ก็เท่าที่เห็นนะก็ใช้เวลาฟัก แล้วก็ใช้แคปซูลทั้งหมดที่มีเนาะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปต่อไปก็ติดตามกันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นอะไรโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ